สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนการเหยียบกระเดื่องนะครับผมหลายคน นะครับไม่รู้ว่าแล้วจุดไหนคือจุดที่ออกแรงในการที่จะเอาไปเหยียบที่กระเดื่องถูกไหมครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธี checklist ตัวเองว่าเราจะเอาส่วนไหนของร่างกายไปเหยียบนะครับผมอ้าวเพื่อนๆอันดับแรกลองยืนขึ้นนะครับผมยืนขึ้นอ่าแล้วก็ลองกระโดดดูครับกระโดดหนึ่ง สอง สาม อ่าเมื่อสักครู่นี้ เพื่อนๆเอาส่วนไหนของเท้าลงพื้นก่อนครับไม่ใช่ส้นเท้าแน่นอนใช่ไหมครับถ้าเอาส้นเท้าลงจุกตูดแน่นอนนะครับผม ไม่ใช่ปลายเท้าแน่นอนไม่งั้นนิ้วหักทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เราเอาส่วนไหนครับ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่าอุ้งเท้านะคิดว่านะน่าจะไม่บิด <laughs> อุ้งเท้านะครับส่วนนี้ เราเอาอุ้งเท้าเนี่ยลงพื้นก่อนแน่นอนว่าเวลาเหยียบที่กระเดื่องเหมือนกันถ้าเราอุ้งเท้าลงก่อนเนี่ยมันจะทำให้มีแรงในการเหยียบกระเดื่องได้มากขึ้นนะคราวนี้เรารู้แล้วว่าใช้อุ้งเท้าเราลองไปเข้าที่แป้นกระเดื่องดูครับเมื่อสักครู่เราลอง กระโดดดูแล้วใช่ไหมครับส่วนที่ออกแรง คืออุ้งเท้าเห็นไหมครับอุ้งเท้าแต่เราเอาปลายเท้าแตะไว้เฉยเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้เป็นไงครับเกร็งถูกไหมครับแล้วก็วางเท้าสบายๆแต่จุดที่ออกแรงคืออุ้งเท้า เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาปลายเท้า เนี่ยมันก็ได้แรงแค่นี้แต่ถ้าเอาส้นเท้าเป็นไงครับเหยียบไม่ได้เพราะฉะนั้นจุดที่ออกแรงคือจุดอุ้งเท้านะครับอุ้งเท้าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาฝึก checklist ตัวเองคือให้แรง ที่มันออกไปสู่แป้นกระเดื่องเนี่ย จากจุดอุ้งเท้า ไม่ว่าเราจะยกส้น หรือไม่ยกส้น หรือจะสไลด์ก็ตามแต่นะครับผมใช้อุ้งเท้าลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็ กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ